ป๊าด พี่น้องเอ้ย สุดปังอีหลีค่ะ พี่น้องแฟนคลับ FC ค่ะ สุดปังอีหลี น้องเพลงพิณลดาค่ะ โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย มาลัยยักษ์เด้อค่ะ มาลัยยักษ์ค่ะ สุดยอดอีหลีสำหรับพ่อพ่อแม่แม่เนาะ แฟนคลับ FC เนาะ สุดยอด สุดมากๆ หาที่เว้าบ่ได้เลยว่าคำว่าสุดจั่งใดเนาะค่ะ สุดมากๆ FC จัดมาลัยยักษ์แบงค์หลากสีสวย หลากสีสวย สวยมาก ของให้เพลงพิณลดาร่วม โอ้โห พี่น้อง มาคือคักแท้ น้องเพลงพิณลดา เลข 6 หลักพุ้นอีแม่เอ้ย พุ้นเอาเบิ่งเด้อค่ะ บ่แม่นว่ายายแสงเวอร์เด้อค่ะ เห็นบ่ มันสะท้อนแสงแน่เด้อค่ะ มันหลากสีสวยงามมากค่ะ สำหรับน้องเพลงพิณลดา สุดยอดอีหลี เพลงพิณลดานี่ บ่ว่าสิซิงเกิลใด เพลงใดของน้องเพลงพิณลดานี่ ยอมรับในความสามารถ ยอมรับในการร้องของน้องเพลงพิณลดาอีหลีค่ะ น้องเพลงพิณลดานี่เป็นคนที่ โอ้โห เก่งอีหลี สมกับที่แม่แพรวพราว พ่อบริกเนาะค่ะ เป็นผู้ปั้น เป็นผู้นี่จัดให้ขึ้น ไอ้นี่ให้เนาะ สมอีหลีกับความน่ารักของน้องเพลงพิณลดา และเป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณอย่างมากนะ สำหรับน้องเพลงพิณลดานี่นะ สุดยอดสำหรับค่ายแสงทองฟินแลนด์เด้อค่ะ โอ้โห เลิศมากว่าซั่น แฟนคลับ FC สุดปังมากค่ะ มีแต่คนแบบ โอ้โห เข้ามาชมว่าสุดยอดอีหลี เข้ามาคอมเมนต์แบบมาลัยของจริง มาลัยของแท้จากพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักน้องจ้า ว่าซั่น ปังนะคะน้องเพลง ปังนะครับน้องเพลง ถ้าได้ค่าคอมเดือนนี้พ่อจะโอน 500 เลยครับ รอฟังเพลงชุดใหม่อยู่นะครับ ว่าซั่น บางคนเพิ่นกะเนาะ เพิ่นร้องเพลงนี่สุดยอดอีหลีค่ะ ร้องเพลงม่วนทุกเพลง เพลงออกมาเพลงใดนี่ของน้องเพลงพิณลดานี่ปังอีหลี สมกับเป็นเด็กที่กตัญญูเนาะ ความกตัญญูของเพิ่นก็ส่งผลให้เพิ่นเนาะ ก้าวได้ไกล ก้าวได้สูง เพราะเพิ่นเป็นคนที่แบบมีจิตใจดี น้องเพลงพิณลดานี่เป็นคนที่ว่า มีเมตตา มีน้ำใจ มีน้ำใจ และเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างง่ายๆ เป็นคนที่แบบอยู่ง่าย กินง่ายคือกัน สบายๆ เนาะ สมกับที่พ่อบิ๊กกับแม่แพรวฮักเนาะคะ น้องเพลงก็ได้ออกมาโพสต์กล่าวขอบคุณพ่อบิ๊กกับแม่แพรวแบบเต็มๆ เลยค่ะ เห็นแล้วเนี่ยซาบซึ้ง ซาบซึ้งในความน่ารัก ในความมีน้ำใจของน้อง พ่อแม่แฟนคลับ FC ก็คอมเมนต์เข้ามา พวกชอบดราม่าก็พยายามไปเข้ากลุ่มติดตามบ้านฮักของน้องเพลงนะ จะได้ตาสว่างระหว่างมาลัยของแท้กับมาลัยทิพย์หรือมาลัยวน แม่ ผู้ใดก็ยังว่าแล้วมันห้ามบ่ได้เนาะ คนที่ชอบดราม่ามันก็ชอบดราม่า หาแนวมาดราม่าให้จนได้ ก็ต้องมีมาปั่นกระแส มาปั่นให้มันเกิดกระแสดราม่า บ่มีอีหยังดอก คือจ้องแบบคิดจี้หาวิธีเฮ็ดให้เขาตกหล่นแบบใด หาวิธีเฮ็ดให้เขามีปัญหาแบบใด ซึ่งก็ทำอะไรน้องเพลงพิณไม่ได้ น้องเพลงพิณนี่เป็นคนที่มีความอดทนสูง เป็นคนที่มีความสามารถเยอะ เป็นศิลปินที่ไฟแรงคนหนึ่งสำหรับน้องเพลงพิณลดา ยอมรับในความสามารถ ยอมรับในคือความเก่งของนางอีหลี น้องเพลงพิณนี่ แล้วเป็นคนที่แบบไม่สนคำดราม่า ไม่สน ไม่แคร์ ก้าวผ่านด้วยอายุน้อยๆ แค่นี้ก็สามารถก้าวผ่านดราม่าได้ทุกอย่างเนาะ หนูเป็นเด็กมีความกตัญญู จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตยิ่งขึ้น ว่าซั่น พ่อแม่แฟนคลับ FC เด้นะ ปังปังรวยรวยนะคะ น้องเพลง พัฒนาต่อไปนะคะ คนเก่ง หนูอายุยังน้อย อนาคตยังอีกยาวไกลลูก เพราะหนูชอบหมอลำ หนูมีเส้นเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองนะลูก เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไป แม่นค่ะ น้องเพลงพิณลดาเพิ่นมีเส้นเสียงที่แบบไพเราะ มีเส้นเสียงไปในทางกะหมอลำอีหลีค่ะ สมกับที่บอสบิ๊กกับบอสแพรวบ่ผิดหวังในโตน้องเพลงพิณลดา เพราะว่าน้องพยายามทุกอย่าง ปรับตัวเอง ปรับทุกอย่าง เฮ็ดให้พ่อแม่แฟนคลับ FC หลายคู่หลายคนยอมรับในโตน้องเพลงพิณลดา น้องเพลงพิณลดามีแฟนคลับเยอะมากจริงๆ ยอมรับค่ะ มันเป็นแบบสิ่งใดที่เฮ็ดให้เฮาแบบ ภูมิใจกับเด็กน้อยคนหนึ่ง เป็นศิลปินที่เป็นศิลปินต้นแบบนะ ให้กับเยาวชนหลายๆ คน เยาวชนรุ่นใหม่หลายๆ คน ควรเอาเป็นแบบอย่าง ควรเบิ่งเป็นตัวอย่างสำหรับน้องเพลงพิณลดานะคะ นี่มาจาก ถึงแม้เฮาสิมาจากความยาก ความลำบาก ความยากจน มันไม่ได้เป็นปัญหา ไม่ได้เป็นอุปสรรค มันอยู่ที่ว่าโตเฮาจะขยันพอหรือเปล่า จะมีความอดทนพอหรือเปล่า ถ้าเรามีความอดทนพอ ไม่ว่าอะไรก็ก้าวผ่านไปได้ไกล ก้าวผ่านได้ไปข้างหน้าได้สุดยอดทั้งนั้น แต่น้องเพลงพิณลดาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความอดทนสูง นี่แหละสมกับที่บอสบิ๊กหรือบอสแพ้วฮัก ฮักแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดี นี่แหละ บ่เสียแรงที่คนที่เอามาชุบเลี้ยงหรือเอามาเลี้ยงดู และเป็นคนที่ผลักดันให้ก้าวขึ้นไปในที่สูง ไม่เสียแรงเลยค่ะ สำหรับน้องเพลงพิณลดา เอามื้อนี้ยายแสงก็มาขอส่งกำลังใจและเป็นกำลังใจให้น้องเพลงพิณลดาของเฮา เฮงๆ ปังๆ ตลอดไป มาลัยทิพย์ มันบ่แม่นค่ะ มาลัยของจริงนะ เขาจะบอกให้ 200,000 กว่านะคะ 200,000 โอ้ย 200,000 ถ้วนนะคะ งวดนี้เลขหกหลักได้ 200,000 มาลัย 200,000 หายากเด้อค่ะ มันบ่ได้หาง่ายๆ เด้อค่ะ สำหรับบ้านรักของน้องเพลงพิณ คือฮักจริงฮักแท้เนาะ ทำมาลัยให้น้องหลากสีหลายสีของแบงค์ 200,000 นะคะ เอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารมาเว้าสู่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ล่ะ หากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้า แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้น้องเพลงพิณเฮงๆ ปังๆ ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ